เปเป้ละลายพันธุ์สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการถ่ายทำรีวิวน้ำหอม วันนี้ ถึงเวลาแล้วที่จะนำ น้ำหอมตัวที่ผมรักออกมา จัดอันดับ ให้กับทุกๆคนได้ชมกัน คือตั้งแต่ผมเริ่มทำน้ำหอมทำรีวิวน้ำหอมมาทางช่องทาง YouTube เนี่ยตั้งแต่ เมื่อปีที่แล้วเนาะประมาณช่วงเดือนมิถุนายนเนาะ แล้วก็มีคนติดตามผมมาเรื่อยๆ แล้วก็ ผมเองเนี่ยผมก็ทำรีวิวน้ำหอมออกมาเรื่อยๆเช่นกัน คือมีเฉลี่ยแล้วเนี่ยมีแทบทุกเดือน อย่างที่ทุกคนได้ดูกันไปเนาะแล้วก็บางเดือนนี่มี 2-3 ครั้งอะไรเงี้ยคือเป็นคนที่ ผมเนี่ยเป็นคนที่รักแล้วก็ชอบน้ำหอมมาก แต่ในใจผมเนี่ยคือผมเองเนี่ยผมบอกตัวเองมาเสมอว่า ผมไม่อยากที่จะลุกขึ้นมาทำแบบพวก top 5 top 10 อะไรเงี้ย ผมอาจจะเคยดูรีวิวต่างๆที่เขาจัดอันดับน้ำหอมผู้ชายหรืออะไรก็แล้วแต่ top 5 top 10 อะไรเงี้ย แต่ผมรู้สึกว่าการที่จัดอันดับได้เนี่ยมันต้องอิงอะไรหลายๆอย่างเนาะ คือการจัดอันดับเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ความรู้สึกแล้วก็อะไรหลายๆอย่าง การที่เราจัดอันดับเนี่ย มันขึ้นอยู่กับ ความรู้สึกของแต่ละคนมากกว่าเนาะว่าเราจะให้ความรู้สึกน้ำหอมตัวนั้นๆอย่างไรบ้าง แต่ทีนี้มีน้องๆหลายๆคนที่เข้ามาติดตามผลงานผมเนี่ยก็เข้ามาคุยกันหลังไมค์หลายคนมากขึ้นว่าอยากจะเห็น น้ำหอมที่เป็น 10 อันดับที่ผมเนี่ยชอบ มากๆและใช้อยู่บ่อยๆ เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการ เลือกใช้น้ำหอมหรือเลือกซื้อน้ำหอมของเขาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือ top 10 ของผมวันนี้คือผมเลยขอออกตัวก่อนว่า อย่าทึกทักว่าผมจะมาฝืนความรู้สึกใครว่าเฮ้ยว่ามันจะต้องดี และต้องมีอันดับไปตามนั้น อย่างที่ผมพูดกำลังจะพูดเนี่ย เอาเป็นว่าดูเป็นแนวทางพอเนาะดูว่าตัวเหล่านี้ที่ผมเอามาให้ชมกัน 10 ตัวเนี้ย เมื่อคุณดูคุณชมแล้วเนี่ยมีตัวไหนที่มัน คุณใช้อยู่แล้วก็ชอบเหมือนกันอย่างนี้ดีกว่า หรือว่า ถ้ายังไม่เคยมีใช้แล้วก็ ลองหาโอกาสไปสัมผัสมันดูด้วยตัวคุณเองก็อาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ ไว้เราก็ค่อยมาแชร์กันต่อๆไปก็ได้ว่าชอบหรือไม่ชอบเพราะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันที่อันดับ 10 อันดับ 10 ผมขอ ยกให้กับเจ้า Issey Miyake L'Eau d'Issey Pour Homme Fresh หรือ Fresh ขวดนี้ Issey Miyake เนี่ยมีน้ำหอม อยู่หลายตัวเหมือนกันที่ เป็นที่ยอดนิยมเนาะไม่ว่าจะเป็นรุ่น original ของเขาของผู้ชาย หรือของผู้หญิงเองก็ตามเนี่ยแต่ผมได้ลองใช้แล้วของผู้ชายที่ original ผมก็มีเหมือนกัน ผมรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกเขียวๆเกินไปผมไม่ค่อยชอบ ผมรู้สึกโอเคกับเจ้า รุ่น Fresh หรือ Fresh ตัวนี้ของ L'Eau d'Issey Pour Homme มากกว่า และมันเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าผมใช้แล้วเนี่ย มันให้ความรู้สึกสดชื่น ให้ความรู้สึกเย็น เพราะว่ามีส่วนผสมของ ที่เป็นพิมเสนหรือ patchouli อะไรเงี้ย คือมันให้ความเย็นที่แบบ ถ้าวันนั้นจะอากาศร้อนแค่ไหน เหงื่อออกเพียงใดอะไรเงี้ย คือใช้ L'Eau d'Issey Pour Homme Fraîche ขวดเนี้ย คือ ไม่ผิดหวังเลย คือให้ความรู้สึกสดชื่น หอมเย็นๆทั้งวันจริงๆ คือแบบ โอเคเลย กลิ่น floral กลิ่นที่เป็นแบบกลิ่นส้มซูชูของมันเองก็ตามเนี่ย มาถูกปรับด้วยความเย็นจาก patchouli หรือว่าพิมเสนแล้วเนี่ย มันให้ความรู้สึกที่ โอเค ลงตัว และคืออันดับ 10 ที่ผมจัดไว้นะ ต่อมาที่อันดับ 9 อันดับ 9 ตัวนี้นี่เป็นน้ำหอม ตัวหนึ่งที่ผมเฝ้ารอตั้งหน้าตั้งตารอคอยไม่ใช่ตั้งหน้า มาตลอด คือผมดูรีวิวของเจเรมี่เนาะ แล้วก็ของคนนู้นคนนี้บ้างอะไรเงี้ย แล้วผมก็รู้สึกว่าสักวันหนึ่งฉัน จะต้องมี <laughs> หรือจะต้องหามาให้ได้ นั่นก็คือ Yves Saint Laurent ตัวนี้ Les Nuits de l'Homme นั่นเอง Les Nuits de l'Homme ของ Yves Saint Laurent ตัวนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากพอสมควร แม้ว่าจะมีการปรับสูตรใหม่ หรือที่เขาเรียกกันว่า reformulation คือปรับแล้วก็ตามอะไรก็ตาม มันก็ ถือว่ายังเป็นรุ่นที่ น่าใช้ น่าหามาใช้อยู่ นะ ตัวเนี้ยไม่ใช่น้ำหอมแนวที่ให้ความสดชื่น แต่เป็นน้ำหอมที่ให้ความรู้สึกถึงความเซ็กซี่เย้ายวน เป็นความหอมที่แบบ น่าค้นหา แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบ แรกๆคือผมฟังเขามาเยอะว่าพอมันปรับสูตรแล้วมันไม่ค่อยติดทนนาน แต่พอมาใช้เองจริงๆแล้วเนี่ย ติดทนพอสมควร แล้วก็ หอมตลอด ตอนนี้ก็คือมีคนทักบ่อยเหมือนกัน เวลาผมใช้แป้งทาหน้าแล้วก็จะมีพับใช่ไหม บางทีเติมแป้งระหว่างวันพอเอาพับไปแปะที่คอด้วยอะไรด้วยเนี่ย คือผมฉีดน้ำหอมที่คอด้วย กลิ่นติดพับไปตลอด แล้วเป็นพับที่กลิ่นหอมมาก <laughs> นะ กลิ่นแบบเย้ายวนเซ็กซี่จริงๆ คือสำหรับผู้ชายคนไหนที่ อยากเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองเนี่ย คือและอยากจะฉีกแนวออกจาก น้ำหอมสไตล์สปอร์ตหรือแนวแบบสดชื่นสดชื่นเนี่ย ลอง Les Nuits de l'Homme คนนี้ดู มันให้ความรู้สึกที่เป็นอารมณ์แบบ sensual เป็นแนว emotional ที่มัน เรียกความสนใจจากคนรอบข้างได้พอสมควรนะ อันดับ 9 ผ่านไป ตามมาด้วยอันดับ 8 อันดับ 8 ผมขอยกให้กับเจ้า Versace Pour Homme ตัวนี้ Versace Pour Homme ตัวนี้เป็นที่กล่าวขานกันมากในเรื่องของการ มีความคล้ายในเรื่องของกลิ่นที่เหมือนกับเจ้า Allure Homme Sport ของ Chanel แต่ผมกลับมองว่า Versace Pour Homme ตัวเนี้ย ถึงแม้ว่าใครจะบอกว่าเขาลอกเลียนแบบกลิ่นของเจ้า Allure Homme Sport อย่างไรก็ตามเนี่ยแต่ผมกลับมองว่า เขาทำได้ดีมาก แล้วก็ กลิ่นมีความหอมแบบสดชื่นจริงๆ แล้วก็หอมใสๆ หอมอ่อนๆ หอมกว่า ในความรู้สึกของผมนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ว่ามันหอมกว่า แต่ performance ของมันนะคือความสดชื่นอะไรอย่างเงี้ย มัน มีมากกว่า Allure Homme Sport Allure Homme Sport จะออกแนวแบบครีมๆสักหน่อย ผมไม่ค่อยชอบแนวครีมๆนะ ความแน่นๆอะไรเงี้ยคือแน่นแบบครีมนะผมไม่ค่อยโอเค แต่สำหรับเจ้า Allure Homme Sport เนี่ย ในช่วงแรกของสเปรย์แรกเนี่ย มันอาจจะให้ความรู้สึกที่แบบ กลิ่นแบบฟุ้งๆฉุนๆไปสักหน่อย แต่พอมันเซ็ตตัวเข้ากับผิวของเราแล้วเนี่ย กลิ่นมันมีความอ่อนละมุน แล้วก็ มีความรู้สึกแบบหอมอะ เป็นความหอมอ่อนๆที่แบบ แปลกเนาะ ความหอมอ่อนๆแบบสดชื่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะหมดไปไวหรือจางไปไวจากผิวของเรา แต่สำหรับเจ้า Versace Pour Homme ตัวเนี้ย ความอ่อนละมุนของมันเนี่ยกลับติด แบบติดตรึงแบบแน่นที่ผิวของเราแบบ นานเลยอะ อย่างผมเนี่ยใช้ได้อยู่ได้ประมาณ 6-8 ชั่วโมง หรือบางทีเกินกว่านั้นด้วยซ้ำอะไรเงี้ย และกลิ่นติดเสื้อผ้าด้วย ตัวเนี้ย โอเคเลยสำหรับใครที่กำลังมองหาน้ำหอมผู้ชายที่ให้แนวสดชื่นสดชื่นสปอร์ตสปอร์ตสักหน่อยเนี่ย แล้วก็ความหอมละมุนอ่อนๆอะไรเงี้ย และกลิ่น safe ด้วยเนี่ย คือผมแนะนำเลย Versace Pour Homme เนี่ยไม่ควรพลาด นะครับ ต่อกันด้วยที่อันดับที่ 7 อันดับที่ 7 ผมขอยกให้กับแบรนด์นี้ Bulgari จากรุ่น Blue Pour Homme ตัวนี้ คือผมเป็นคนแพ้สีฟ้าและสีโทนสีน้ำเงินอะไรพวกเนี้ย คือ ผมเห็น Bulgari Blue Pour Homme ตัวนี้ในเคาน์เตอร์ครั้งแรก คือ ประกอบกับการที่อ่านรีวิวมาเยอะ ก็คือจะ เห็นกิตติศัพท์ของเขามาพอสมควรในเรื่องของความหอมแบบ powdery เป็นกลิ่นที่แบบสะอาดสะอาดกลิ่นสบู่สบู่อะไรเงี้ย คือไม่ผิดหวังแรกๆเนี่ยผมไปดมครั้งแรกที่เคาน์เตอร์ผมรู้สึกว่ากลิ่นมันเหมือนกับกลิ่นตัวของ ไม่ใช่กลิ่นตัวเป็นกลิ่นน้ำหอมของพวกคนแขกขาวที่ดูแบบหล่อๆมีมาดเท่ๆสะอาดสะอาด เนาะ คือผมรู้สึกแบบนั้นนะแล้วก็ มันให้ความรู้สึกที่สะอาดเป็นสุภาพบุรุษที่แบบ ดูเรียบๆหรูๆน่าค้นหาน่าเข้าใกล้และ Bulgari Blue ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้แล้วเนี่ยมีคนทักแล้วก็ มีคนทักว่าหอมแล้วมันมีเสน่ห์มากใช้แล้วเหมือนกับมันทำให้เราดูหล่อขึ้นอ่ะ <laughs> ไม่รู้ต้องไปลองนะ ต่อกันที่อันดับที่ 6 อันดับที่ 6 คล้ายๆกับตัวเมื่อกี้นี้ ผมรู้สึกว่ามันให้อารมณ์แบบเป็นแนวแบบ powdery แล้วก็เป็นแนวสบู่สบู่สะอาดสะอาดหน่อย ก็คือเจ้า Burberry Touch for Men ขวดนี้ Burberry Touch for Men ขวดนี้เป็นอีกตัวนึงที่ผมใช้บ่อยมาก แต่ผมใช้น้อย ตัวนี้เป็น Eau de Toilette ที่บอกว่าใช้น้อย เพราะว่าใช้แค่นิดเดียวมันกลิ่นมันติดทนนานแล้วมันกระจายมาก กระจายยังไง ตัวนี้ผมใช้ทีไรคือผมฉีดที่อกด้วยใช่ไหม ถึงแม้มันฉีดข้างในนะ ผมไปเอาหมามากอด ผมเลี้ยงหมาอยู่ตัวหนึ่ง พันธุ์บางแก้ว ชื่ออีทาเลน ผมเอามากอดปุ๊บเนี่ย กลิ่นติดตัวไปด้วย กลิ่นติดที่หน้ามันอะ ผมเอามาซุกมากอดอะไรเงี้ย แล้วทาเลนก็จะหอมหวนไปทั้งวันเช่นเดียวกัน คือเป็น น้ำหอมอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้แล้วเนี่ยมีคนทัก แทบจะทุกครั้ง และ ทักในเชิงบวกด้วย แล้วก็ กลิ่นมันเนี่ยมีคนบอกผมว่ามันเย้ายวน มันดูเซ็กซี่ มันน่าเข้าไปอยู่ใกล้ๆ แล้วคือแบบ กลิ่นกระจายพอสมควรด้วย คือแบบ พอนั่งอยู่ในออฟฟิศเนี่ย พอมีคนเปิดออฟฟิศเข้ามาเนี่ย คือเขาจะทักเลยว่า อ๋อ น้ำหอมกลิ่นนี้มาอีกแล้ว อะไรเงี้ย คือหอม อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแบบรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆ กับการที่ผมเลือกมันออกมาใช้อะไรเงี้ย ต่อกันมาที่อันดับที่ 5 อันดับที่ 5 เนี่ยเป็นน้ำหอมจากแบรนด์หนึ่งที่ ผมชื่นชอบพอสมควรเหมือนกัน และก็ชื่นชอบในกลิ่นของเขาแทบจะทุกๆตัวของน้ำหอมของเขาเลย นั่นก็คือเจ้า Narciso Rodriguez วันนี้ผมเอาเจ้า Brno for Him มานะ มาเป็น <laughs> ตัวหนึ่งในอันดับ 1 ใน 10 ก็คืออยู่ที่อันดับที่ 5 เนาะ คือ Brno for Him ตัวเนี้ยผมใช้แล้วผมรู้สึก ประทับใจ คือกลิ่นไม่โหล แล้วก็ กลิ่นแบบเป็นกลิ่นแนว ไม้ๆหน่อย ออกไม้หอมๆ ไม้จันทน์ หรือเป็นกลิ่นเครื่องเทศ ที่เขาบอกว่ากลิ่นเหมือนไส้ของดินสออะ ตอนเด็กๆใครเคยดมไส้ดินสอบ้าง เอามาดมประมาณนั้นน่ะ มันให้ความรู้สึกนั้นจริงๆ แล้วก็ กลิ่นติดทนนานพอสมควร แล้วก็ กลิ่นมันแบบดูดีมีสไตล์ แล้วก็คือแบบว่าเหมาะกับผู้ชาย ที่ดูแบบสุภาพสุภาพแต่งตัวเรียบๆหรูๆหน่อยอะไรเงี้ย คือ โอเคเลยอะไรเงี้ย อาจจะไม่ใช่น้ำหอมแนวสดชื่น แต่ มันจะให้ความหอมที่แบบ <sighs> มีเสน่ห์อีกแล้ว ตัวนี้คือผมชอบมาก เคยเป็น signature ของผมด้วย จริงๆมันก็ยังเป็น signature อยู่ คือผมยังใช้มันอยู่ใน ทุกอาทิตย์เนี่ยผมจะต้องหยิบมันมาใช้สักวันหนึ่งหรือ2วันอะไรเงี้ย ต่อที่อันดับ 4 อันดับ 4 ตัวนี้ พุ่งแรงแซงทางโค้งจากน้ำหอมทุกๆตัวที่ผมมีอยู่เลย คือแบบ กระโดดขึ้นไปอันดับ 4 แม้ว่าผมเพิ่งจะได้มา มันก็คือเจ้า Versace ตัวนี้ Dylan Blue ตัวนี้ คือผมตกหลุมรักเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมได้ดมกลิ่นเขาแล้ว แต่ผมยังไม่ได้ซื้อเพราะผมไม่ค่อยชอบในขวดของมันเท่าไหร่ แต่ตอนนี้คือผมไม่โฟกัสที่ขวดแล้วผมดูที่กลิ่น กลิ่นมันมีความคล้ายคลึงกับเจ้า Bleu de Chanel แล้วก็ Dior Sauvage เนาะ และแม้กระทั่งเจ้า Acqua di Gio Giorgio Armani ไม่ว่าจะเป็นตัว Original เป็น Profumo หรือ Essenza คือมันมีความคล้ายคลึงของแนวของ Aqua ในเรื่องของกลิ่นแบบสังเคราะห์แบบ Ambroxan ก็จะคล้ายๆกับเจ้า Dior Sauvage และกลิ่นแบบ มันมีอยู่กลิ่นแบบประมาณหนึ่งในช่วง top ของมันเนี่ยมันคล้ายๆกับ Bleu de Chanel พอสมควร Versace ประสบความสำเร็จอีกครั้งผมว่านะ แม้ว่าใครจะมองว่ามันไปก๊อปปี้ตัวนู้นตัวนี้มานะ แต่ผมว่าทำได้ดีอีกแล้ว และน่าใช้มาก คุ้มค่า ผมใช้แล้วมีคนทักอีกเช่นเดียวกัน มีคนทักว่ามันหอมมันนะ คือมันให้ความสดชื่นจริงๆ แล้วก็หอมแบบละมุนละมุนทั้งวัน หอมแบบสดชื่นสะอาด โอเค และกลิ่นแอบเซ็กซี่อย่างที่ผมเคยบอกไว้ คือแบบเหมือนกลิ่นของคนที่แบบ เพิ่งไปสำเร็จกับกิจกรรมบางอย่างมาแล้วแบบไม่รู้จักอาบน้ำอาบท่าแล้วก็คือแบบว่าเหมือนกับนะ กลับมาทำงานต่ออะไรเงี้ย มันให้ความรู้สึกแบบนั้นน่ะ <laughs> ไม่รู้นะติดเรทหน่อยนะ แต่ผมชอบมาก Versace Dylan Blue สมควรที่จะมีไว้ในความคิดของผม ถ้าหมดมีอีกแน่ ต่อที่อันดับ 3 แบบทันทีเลย ตอนนี้เวลาจะหมด <laughs> ไม่ใช่เวลาจะหมด แบตจะหมด Dior Sauvage นั่นเอง Dior Sauvage มาจากแบรนด์ที่ผมรักมากคือ Christian Dior นั่นเอง ไม่ผิดหวังเช่นกัน Dior Sauvage ตัวนี้เป็นแบบ Eau de Toilette แต่ให้ความติดทนที่แบบ <sighs> ดีมากอะ แล้วก็กระจายตัวได้ดีมาก หอมฟุ้ง หอมเย็นๆ fresh มาก สดชื่น ทุกสิ่งทุกอย่าง หอมแบบ floral ก็มี ส้มก็มี อะไร มีทุกอย่าง คือแบบลงตัว performance ของเขาดีมาก ในความรู้สึกของผมนะ บางคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่าช่วงแรกของสเปรย์แรกเนี่ยมันให้ความฉุนไปหน่อย แต่ว่าสักพักหนึ่งเหอะ ลองให้โอกาสมันสักหน่อยหนึ่ง คือผมว่ามัน <tsk> นะ โอเคเลย และ Dior Sauvage ขวดเนี้ย ตั้งแต่ผมทำรีวิวมาเนี่ย เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีคนเข้ามาติดตามแล้วเข้ามาสอบถามผมหลังไมค์ แล้วก็ไปซื้อใช้ตามประมาณ 5-6 คน แล้วก็โอเคกับมันมากๆ แล้วผมก็รู้สึกผมดีใจ แล้วก็รู้สึกปลื้มที่แบบว่าน้ำหอมตัวที่เรารักเนี่ยถูกเลือกนะ มาที่อันดับ 2 อันดับ 2 ผมยกให้กับเจ้า Acqua di Gio Giorgio Armani ตัวนี้เป็นตัว Essenza เนาะ เป็นแบบ Eau de Parfum หรือ Eau de Parfum ตัวนี้ผมข้ามผ่านตัว Original มา เพราะว่าตัวนั้นผมใช้แล้วมันไม่ค่อยติดผิวผมเท่าไหร่ พอเป็น Eau de Parfum ของตัว Essenza แล้วเนี่ย โหแบบ ผมเคยพูดว่า Acqua di Gio Giorgio Armani ตัว Essenza ตัวเนี้ย มันให้ความรู้สึกกับผมที่แบบว่า ผมรู้สึกว่ามันคือน้ำหอม มันมีทุกอย่างที่มันครบรสเลย คือแบบว่ามีความสดชื่น ออกแนว Aqua มีความเป็น Floral มีความเป็น ความหอมแบบสดใส ความกระปรี้กระเปร่า มีความเซ็กซี่เย้ายวนมีครบในขวดเดียวสำหรับเจ้า Acqua di Gio Giorgio Armani Essenza ขวดนี้ คือแบบความเซ็กซี่ก็น่าจะมาจากความคาวๆของกลิ่นมัน คือมันเป็นความหอมที่แบบ ลึกลับ น่าค้นหา น่าเข้าไปอยู่ใกล้ๆ แล้วก็ น่าแบบ ตึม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 อะไรเงี้ย คือแบบ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้แล้วคุ้มค่ามาก กลิ่นติดทนนาน เวอร์วังอลังการมากๆ คือบอกเลยว่าเกิน 12 ชั่วโมงเลยแหละสำหรับผิวผม ถอดเสื้อผ้าออกแล้วเนี่ย ถ้าไม่เอาผ้าไปซักนี่คือกลิ่นติด ยาวไป 3-4 วัน เอาไปดมก็ยังหอมอยู่ เอาหมามากอดหมาก็สดชื่นไปด้วยอะไรเงี้ย คือให้เลยสำหรับ Acqua di Gio Giorgio Armani Essenza ขวดนี้คือแบบ คุ้มค่ามาก แม้จะมีขนาดแค่ 75 ml แต่ ใช้ได้ยาวนานมากจริงๆ ไม่ต้องฉีดเยอะเลย มาถึงอันดับหนึ่ง เย้ <laughs> จะจบแล้ว อันดับหนึ่งผมขอยกให้กับเจ้าน้ำหอมแบรนด์ที่ผมรักตัวนี้แหละ Christian Dior และเป็นรุ่นที่ผมมีเรื่องราวกับมันมากมาย ก็คือเจ้า Dior Homme Sport ตัวนี้เนี่ยผมขัดใจทุกครั้งที่ว่า <laughs> จะมีน้องอยู่บางคนที่เข้ามาคุยกับผมแล้วว่าทำไมพี่ต้องชอบ Dior Homme Sport ผมไม่เห็นว่ามันจะหอมตรงไหนเลยอะไรเงี้ย เฮ้ย <laughs> ผมก็แบบเฮ้ย มันเป็นเรื่องของความรู้สึกของความชอบของแต่ละคนหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือ คอมเมนต์ได้แต่อย่าพยายามปรับทัศนคติเนาะ คือทุกคนเนี่ยมันมีความรักความชอบหรือ การรับรู้ในเรื่องของกลิ่นที่มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ คุณจะชอบตัวไหนก็ว่ากันไป ผมก็ไม่เคยไปขัดใครนะ คือผมยินดีที่จะฟังเสมอ แล้วก็ แนะนำได้แต่ก็ไม่เคยไปขัดขาใคร ก็คือ ถ้าเขาชอบนี้ก็พยายามที่จะโอเค ก็ว่ากันไปอะไรเงี้ย สำหรับ Dior Homme Sport ตัวนี้คือมีเรื่องราวมากมายสำหรับผมเนาะ แต่ผมก็โอเค ในเรื่องของกลิ่นของมันเนี่ย คือมันออกแนวแบบ อาจจะชื่อรุ่นของมันอาจจะเป็นแบบแนวแบบสปอร์ตเนาะ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมกลับรู้สึกว่า มันเป็นความสปอร์ตแบบความเรียบหรู แล้วก็มันเหมาะกับผู้ชายที่แบบว่า แต่งชุดกีฬาขาวสะอาด ทั้งชุดเลยแม้กระทั่งรองเท้า แล้วก็แบบเข้าคอร์ตไปตีเทนนิสอะไรอย่างเงี้ย คืออาจจะไม่ใช่ผู้ชายแมนๆเตะบอลอะไรเงี้ย อาจจะแบบขับเบนซ์ขับ BMW ขับรถหรูๆ เข้าไปในคอร์ตเทนนิสไปตีสควอชหรือไปตีเทนนิสอะไรอย่างเงี้ยได้หมด แต่แบบประมาณคือที่ผมเคยบอกไว้ว่า อารมณ์แบบว่าลงไปเล่นแบบ อย่างนั้นแหละ แต่ก็กลับมาในรถแล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเองลง IG อะไรเงี้ย <laughs> ขำๆนะ คือผมให้ความรู้สึกว่า Dior Homme Sport ขวดเนี้ย มันมีกลิ่นที่แบบ กลิ่นแบบกลิ่นหรูๆอะที่ผมเคยบอกว่าเป็นกลิ่นแมงกะแท้แต่เป็นกลิ่นแมงกะแท้ที่หอมๆอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นกลิ่นที่เหมือนกับเครื่องสำอางอะไรเงี้ยตามพระยี่ห้อของ Christian Dior เนาะและกลิ่นมันแบบเป็นกลิ่นที่หอมแบบอ่อนๆนะแต่ติดทนนานแปลกมากเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบเป็นกลิ่นอ่อนกลิ่นมะนาวกลิ่นแบบเบอร์กามอตอะไรเงี้ย แต่เป็นกลิ่นอ่อนๆที่แบบ กลับติดทนนานซะอย่างนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ผมถือว่า Dior Homme Sport สำหรับผมเนี่ยเป็นของดีที่เทคนิคไม่ต้อง คือแบบไม่ต้องอะไรมากคือแบบว่าฉีดบางๆเนาะ พ่นลงไปแค่บางๆสเปรย์บางๆแต่กลิ่นแบบ มันให้ความกระจายตัวที่แบบ คือไม่ได้กระจายแบบว่าเวอร์วังอลังการแต่แบบเป็นการกระจายตัวที่แบบผู้ดีผู้ดีอะไรเงี้ยคือแบบมันจะทำให้คนที่อยู่รอบข้างเราได้กลิ่นอ่อนๆอยู่ตลอดเวลา แล้วผมถือว่ามันติดทนนานพอสมควรติดเสื้อผ้าเหมือนกันสำหรับผมอะไรเงี้ยแล้วผมก็ใช้มันมาเนี่ยเป็นขวดที่3นะ แล้วก็คิดว่าถ้าหมดแล้วก็คงจะต้องซื้ออีกแล้วก็เร็วๆเนี้ยได้ยินว่ามีตัว Reformulation สำหรับปี 2017 ซึ่งมีการปรับสูตรอีกแล้วตอนนี้ก็คือตื่นเต้นมากอยากจะไปได้มาลองเหมือนกันก็คิดว่าถ้าเกิดของเข้ามาก็คือคงจะไปจัดมาสำหรับตัวปรับสูตรปี 2017 ก็เอาละด้วยเวลาที่ล่วงเลยมาตอนนี้จะ 20 นาทีแล้วก็ อย่างที่ออกตัวไปนะตอนแรกคือผมเองเนี่ยคือก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาทำ top 10 อะไรอย่างเงี้ยหรอกแต่แบบว่านะคือถือว่า ชมรีวิวตัวนี้เป็นแนวทางแล้วกันเนาะคือผมเองก็ทำรีวิวมาก็ จะปีหนึ่งแล้ว ก็ ถือว่าเป็นการ สรุป ก็ไม่เชิงว่าสรุปหรอกเดี๋ยวมันก็ต้องมีตัวนู้นตัวนี้มาอีกตอนนี้ก็ยังสั่งตัวนู้นตัวนี้มาอยู่ยังไปซื้อมาอยู่อะไรเงี้ย ก็ถือว่า 10